สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามนะคะ วันนี้เทปนี้เนี่ยนะ ก็ กลับมาสู่โหมดปกติแล้วค่ะ เชฟทอมก็ออกไปทำงานแต่เช้าแล้วนะคะ ส่วนแชมก็เป็นหน้าที่คุณแม่บ้านนะคะ ก็ตอนเช้าช่วงที่สามีตื่นนะ เราก็ตื่นพร้อมกันค่ะนะ แล้วก็พาน้องหมาออกไปเดินออกไปวิ่งนะคะ ตอนนี้ที่แชมถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นเวลาของน้องหมาที่เราจะต้องเอาข้าวให้น้องกินนะคะ เพื่อนๆอยากจะบอกว่านะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ได้แต่งงานนะคะ ผ่านคืนการวิวาห์มาแล้วนะ กลับสู่โหมดปกติอยากจะบอกว่า เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง ไม่ได้มีอะไรแปลกไปเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราได้เออ รู้สึกว่าเรา secure มากขึ้นนะคะ ได้มีใบทะเบียนสมรสนะ แล้วก็มันมันคือการพัฒนาเลเวลนะคะเลเวลของของเราอีกขั้นหนึ่งก็แค่นั้นแหละนะคะ แต่จะบอกว่าช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นช่วงที่ เออ week ก่อนแต่งงานเนี่ยเราจะรู้สึกโอ๊ยกังวลนั่นนี่นู่นนะคะ ส่วนก่อนหน้านั้นที่เขาต้องเช็คเอกสารนะคะ เป็นเดือนเนี่ย อันนั้นนะโอเค ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ยมันมันมันรู้สึกมันกลับมาสู่โหมดปกติแล้วชีวิตดำเนินรอยเหมือนเดิมค่ะ ที่จะบอกว่าตื่นเต้นที่สุดเนี่ยก็จะต้องเป็นเอ่อณ moment นี้เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะได้กลับไทยแล้วนะคะอาทิตย์หน้าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันตื่นเต้นที่จะได้เจอแม่ ตื่นเต้นที่จะได้พาครอบครัวสามีนะคะ ไป เจอกับครอบครัวเราที่ไทย มันจะเป็น moment นั้นมากกว่า เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเขาไม่เคยไปเมืองไทยเลย แล้วเขาก็ไม่เคยคิดว่า เขาจะไปเมืองไทยนะคะเขาไม่เคยคิดเลย เขาก็เนื่องด้วยว่าลูกชายมีภรรยาเป็นคนไทยก็เลยเออ นั่นแหละไปเที่ยวแล้วที่สำคัญเพื่อนๆอยากจะบอกว่าพ่อสามีเป็นคนซื้อตั๋วเครื่องบินให้เองนะคะ ให้แชมกับเชฟทอมเป็นของขวัญ ถือว่าเป็นการเราไปเมืองไทยเพื่อฮันนีมูนนะคะฮันนีมูนของเรานั่นแหละอืมแล้วก็พ่อพ่อสามีแล้วก็ภรรยาของเขาด้วยนะคะ ก็มันจะเป็นตื่นเต้นอย่างนั้นมากกว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าอยากกลับเมืองไทยไปเจอแม่แล้วอยากไปเอ่อเจอครอบครัวนะคะ ที่เขารอเราอยู่ที่เมืองไทยเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับเรา อยากที่จะพาพ่อสามีไปเอ่อ ชมนะคะ ไปดูวัฒนธรรมไทยไปดูอะไรหลายอย่างที่เกี่ยวกับเมืองไทยนะคะ เออเปิดโลกเปิดมุมอีกมุมมองหนึ่งแต่ว่าพ่อพ่อสามีเขาเคยไปเวียดนามมาก่อนนะเขาเคยไปเที่ยวกับแฟนเขาเนี่ยภรรยาเขาเนี่ย แต่ว่าเมืองไทยเขายังไม่เคย เขาก็ตื่นเต้นแหละค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวบิน flight เดียวกันทุกอย่างพร้อมกัน ดูอาหารน้องหมาแล้วดิ กินอย่างดีค่ะ กินไก่ เอ็ม แอนด์ เอส นะคะ ไก่คลุกมาแล้วว้าย roast นะคะ half roast มันจะมีแพ็คสามแพ็คแปดปอนด์ นั่นแหละ มันไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลย มันรู้สึกเหมือนว่าชีวิตมัน มันเต็มอิ่มอะค่ะ ก็มันรู้สึกว่าเราเราก็ยังรักกันเหมือนเดิม เราก็ยังรักกันดี มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆ การจดทะเบียนอะการแต่งงานกันอะมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ confirm หรือเปล่าว่า คู่ไหนๆเราจะอยู่กันไปยันแก่เฒ่า เพียงแต่ว่าเรารู้ว่าการที่เราเออมีกันและกันทุกวันนี้เราเรา happy แค่นั้นพอสำหรับมุมมองฉันนะคะ เออ ที่เหลือเนี่ยมันก็คือการที่เราต้อง maintenance relationship ของเราเอง ให้ให้มันรู้สึกแบบว่ากระชุ่มกระชวยให้มันรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่ออยู่ตลอดอะนะคะ อืม นะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจมาก ที่มี เอฟ ซี หลายท่านเข้ามา อวยพรนะคะ เข้ามาพูดคุยเข้ามาชมนะ ช่วงนี้อย่างอังกฤษเนี่ย โห อากาศนี่แบบว่า บงแล้วค่ะ หมดแล้ว summer ฉัน เข้าสู่หน้า เริ่มหนาวแล้วนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วจ้ะ นะ เมืองไทยตอนนี้ก็ ภาวนานะคะ หวังว่าอาทิตย์หน้าอากาศคงจะดีนะ เพราะว่าเราไม่อยากไป แล้วพาเขาไปครั้งแรกนะ เมืองไทยแล้วเจอฝนกระหน่ำพายุเข้าอะไรอย่างนี้เนี่ย อืม ช่วงนี้ก็ติดตามข่าวค่ะจากจะบอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เอ่อข่าวที่นู่นน่ะที่ตะวันออกกลางอ่ะ โอ้โห เหล่านี้ติดตามตลอดค่ะ เป็นห่วงคนไทยนะคะ ทุกๆคนเลยเพื่อนๆที่พี่ๆน้องๆที่ทำงานอยู่นู่นน่ะนะ ฉันไม่ขอเอ่ยประเทศกัน เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว YouTube เขาจะนะคะจะค่อนข้าง sensitive นั่นแหละ แล้วฉันก็เคยไปประเทศนั้นมาแล้วอ่ะ โอ้ นะ เข้าใจเลยคนไปทำมาหากินน่ะเพื่อนๆนะ แล้วคุณ เอ่อ มันมีคลิปอะไรนะ คุณป้าใช่ป่ะ เออ ที่ ที่บอกว่า ที่ว่าคนที่ไปทำงานที่นู่นน่ะ ไม่เห็นด้วยเลยเพื่อนๆ คนเราอ่ะ มันก็ต้องดิ้นรนถูกปะล่ะ เจ้าสาวขึ้นแล้วนี่ เออ ในเมื่อค่าครองชีพประเทศเรามันแพงอะไรมันแพงอ่ะ อืม เราก็ต้องดิ้นรน ทุกคนต้องดิ้นรน ใครบ้างอยากที่จะมีชีวิตอยู่ เราไม่ธรรมดาแล้วไม่ดิ้นรน เขาก็ต้องการให้ทุกอย่างครอบครัวมันดีขึ้น นะคะ จะได้มีเงินส่งลูกส่งหลานเรียน พอมีเงินส่งลูกส่งหลานเรียนชีวิตคุณภาพครอบครัวมันก็จะได้ดีขึ้น มันไม่ใช่แบบว่าจะต้องอยู่อย่างไหนอยู่อย่างนั้นค่ะ ดูสิคะเจ้าสาวของขึ้น เออ เปลี่ยนเรื่องดีกว่า เพื่อนๆ ล้างมือก่อน อะไรดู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  ให้ดูไปแสบ หิวเหรอครับ ใครหิวอะกินไก่ป่ะ chicken ป่ะ กี้ครับ กี้กิน chicken ป่ะครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ มีงานให้ทำไหมครับ ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ หิว น้องหิวอ่ะลูก เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ให้กินนะ แม่ถ่ายคลิปคุยกับ เอฟ ซี แม่อยู่นะ เออ เดี๋ยวใจเย็นๆเอากี้แม่รู้ว่าลูกหิว หิวใช่ไหมไอ้คุยเหม็นแม่หิวใช่ไหมลูก Hungry You hungry? Are you hungry boy? Mommy love you very much. Mommy love you okay? ไมโครเวฟค่ะ เข้าให้ลูก สัก สามสิบวิ ให้มันพออุ่นๆ แล้วที่เหลือก็เดี๋ยวก็จะแรปนะคะ วันนั้นเนี่ย รู้ไหมว่าอะไร ก็คือคุณคุณย่าน่ะ ก็คือเขาก็ให้ของขวัญเราอะนะคะ มาเป็นเงินเงินก้อนหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเงินที่ที่ มันไม่ได้น้อยอะ <laughs> ก็เป็นของขวัญรับหลานสะใภ้นะคะ ก็ ก็จริงๆแล้วถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี ที่ได้ติดตามกันนะเพื่อนๆคงจะทราบดีว่าแชมกับเชฟทอมเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วคุณย่าเนี่ยตอนที่รู้จักแชมเนี่ย ก็คือแชมก็เรียกเขาว่าย่าขอขออนุญาตเขาเรียกว่า grandma ย่าก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้น ฉันจะให้เธอเป็นเออ หลานบุญธรรมของฉันอีกคนหนึ่งนะ ก็เลยก็เลยเหมือนว่าเป็นครอบครัวกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ จนมาปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในสมาชิกแล้วทุกคน welcome welcome มากนะคะ กับสะใภ้ไทยคนนี้นะคะ อืม อ่ะเดี๋ยว เพราะว่าย่าแกก็แก่แล้วอะเนาะเออคนแก่ที่นี่เขาก็ อย่างว่าเนาะคนเราถ้าแก่แล้วอะชีวิตมันจะมีอะไรนะก็คิดถึงลูกถึงหลานเห็นลูกเห็นหลานถึงฝั่งถึงฝาเห็นลูกเห็นหลานถึง มีคู่มีความสุขแค่นั้นก็โอเคประสบความสำเร็จ คนเป็นปู่ย่าตายายเขาก็ happy แล้วอะนะคะฉันก็เออขอบคุณย่า ย่าเขาก็บอกว่าเขาก็อยากไปเมืองไทยเหมือนกันนะแต่ว่าเนื่องด้วยว่าอายุท่านมากแล้วอะจะเก้าสิบแล้วอะเพื่อนๆแปดสิบกว่าจะเก้าสิบแล้วอะเออการที่นั่งเครื่องบินไปไหนนานๆอะแกไม่สะดวก แล้วประกอบกับอากาศร้อนๆนะคะบ้านเราอย่างเงี้ยมันมันไม่สะดวกสำหรับคนแก่ๆนะคนที่เขาแก่มากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวค่อยส่ง รูปแล้วก็วิดีโอคอลนะคะตอนที่แชมเชฟทอมอยู่ไทยให้คุณย่า ดูว่าเมืองไทยมีดีรีเจนซี่บรันดีไทย อ่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นเนื้อไก่ผสมกับ น้องลิลลี่นะคะลิลลี่ ลิลลี่ใช่ไหมลูก ลิลลี่คิทเช่น แบรนด์ดังแบรนด์โปรดนะคะ อ่ะเรียบร้อย อ่ะ คนจะมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับ ออกี้หิวแล้วครับ ออกี้หิวแล้วครับอ่ะดู It's yummy, Oki. It's yummy. You want it? Are you Are you hungry, boy? Show mommy that you hungry. Oh, you hungry? อ๋ออ่ะลูกอ่ะกินนะครับกินนะลูกนะ คนเก่งของแม่ สดชื่นค่ะน้ำเปล่า ได้ยินเสียงออกกี้กินปะ แป๊บเดียวค่ะหมด ไม่ถึงหนึ่งวินาทีออกกี้กินบรึ๊บนะกินเก่งหมาตัวนี้ ก็ คือ ไม่ได้มีอะไร เหนื่อยค่ะพอออกไปวิ่งเนี่ยทำนั่นทำนี่ทำงานบ้านค่ะ แม่บ้านก็เป็นอย่างนี้ละจ้าวันนี้ก็ไปละค่ะแค่นี้แหละก็มาเมาท์มอยมาอัพคลิปให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าออกไปไหนช่วงนี้เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเอ่อข้างนอกให้เพื่อนๆได้ชมกันเหมือน เช่นเดิมเช่นเคยนะคะแต่ว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่เนี่ยเขตคิงสตันเนี่ยเพื่อนๆเข้าเมืองทีมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนตอนบ้านเก่าที่ชำเคยอยู่สมัยตอนที่ชำถ่ายคลิปนะคะว่าตอนนั้นอยู่อีลิงไงมันสะดวกไงเออแต่พอเราย้ายออกมาอยู่นอกนอกชานลอนดอนแล้วคิงสตันเนี่ยกว่าเราจะเข้าจะออกเนี่ยเพื่อนๆเหนื่อยค่ะแล้วไม่ใช่แค่นั้นค่า เดินทางก็แพงเพราะว่ามันโซนหกใช่ปะแล้วรถรถใต้ดินก็ไม่มีก็ต้องขึ้นรถไฟธรรมดานะคะจะจะเป็นรถไฟเร็วก็ต้องเข้าเซอร์บีตันยิงตรงวอเตอร์ลูหรือว่าเซอร์บีตันแคปแฮมจังชั่น แต่ค่ารถไฟวันหนึ่งอะ ไปกลับนะตั๋วไปกลับรถไฟลอนดอนอยู่เออโซนหนึ่งถึงโซนหกเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบปอนด์ ก็เอาสี่สิบห้า สี่สิบสี่คูณอะแปดเก้าร้อยบาทเพื่อนๆมันเยอะนะคะก็เลยไม่ได้มีเวลาไม่ได้มาทำคลิปเข้าลอนดอนนั่นนี่นู่นเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะค่ะเราเราอีกอย่างพอมีบ้านแล้วเพื่อนๆฉันไม่ได้อยากออกไปไหนเลย นะถ้าไม่ได้มีความจำเป็นมีบ้านเนี่ยเราอยู่บ้านเนี่ยเราติดบ้านเราอยู่กับดูดิ ลูกเราอะให้ดูแล้วเราจะไปไหนได้ยัง เนี่ยมาขออีกแล้วเนี่ย อิ่มอ่ะลูก ขอแม่อีกเหรอกินอีกเหรอ พอแล้ว โอ้โห เขี่ยมาให้ด้วยเว้ย เขี่ยมาให้แม่ด้วยเว้ย ฮะ ลาคลิปละ ลาคลิปละ เอาละค่ะ โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ